เอาละครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับต้นกล้านะผมอยู่กันในช่วงตี 3เหมือนเดิมนะผมเราตื่นมารีวิวของผมเพื่อให้น้องๆได้รวดเร็วที่สุดนะครับผมจะได้เป็นแนวทางในการสุ่มหรือว่าในการเล่นกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเป็นกำลังใจพี่ก้าง่ายๆผมโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการสวัสดีครับผมทุกคนครับโอเคเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยชุดไซตามะใหม่ของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างและมันจะมาในกิจกรรมแบบไหนเสียเงินกี่เพชรผมทุกคนครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูเรามาดูก่อนว่ามีของอะไรอัปเดตเข้ามาขายกันบ้างพี่ก้าลืมอัปเดตให้นี่เลยอันดับแรกนะผมก็คือจะเป็นในส่วน skin ระเบิดนั่นเองผมมันเป็น skin ระเบิดที่ได้จากการ pre-order นะผมในเดือนที่ผ่านมาซึ่งเดือนนี้เนี่ยเขาก็คือเอามาเข้ามาขายให้เราในราคา 1,000 เพชรนะครับผมซึ่งมันจะเป็นของ rare นะถ้าเกิดพอหมดเดือนนี้ปุ๊บจะไม่มีมาขายอีกเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีเนี่ยผมลุยชายหาดรับปีใหม่นะผมก็คือเป็นเซตนะผมนะเซตชุดว่ายน้ำก็เข้ามาขายทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มีหมวกฟางด้วยนั่นเองนะครับผมถึงวันที่ 26 มกรานะครับผมทุกคนครับและก็อีก1วันนะผมปีศาจบุกโลกผมก็คือจัดไปฮีโร่23 มกราเข้าเกมนะผมเพื่อปกป้องโลกของเราในวันพรุ่งนี้ผมเพื่อรับกล่องดวงใจหัวไข่นั่นเองนะผมหัวไข่ซาตามะไอไซตามะนะครับผมทุกคนนะมันฟังดูแปลกๆคำนี้ผมจะขำตลอด และก็นี่เลยผมมันคือกิจกรรมที่พี่ต้นกล้าพูดถึงนะครับผมก็คือลดแฟชั่นสูงสุด 90% ในร้านค้าแห่งความมืดอ๋อไปดูกันเลยดีกว่าครับไปทุกคนไปเมื่อเราเข้ามาปุ๊บผมมันจะให้เรารับสิทธิพิเศษก่อนผมก็คือส่วนลดในร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมนะก็เราก็กดรับสิทธิ์เลยดูดิว่าต้นกล้าจะได้เท่าไหร่เหมือนเดิมเล็งดีๆนะฮะ กดค้าง3วิ1 2 3 89% นะครับผมนะโอ้โหอีกเปอร์เซ็นต์เดียวผมจะได้ top เลยนะเนี่ยผมทุกคนสูตรผมมันใช้งานดีเสมอผมนะอย่าลืมนะกดอันดับแรกพอกดเริ่มปุ๊บเนี่ยกดค้าง3วิแล้วกด double เลยไปเลยผม double กดไปเลยนึกออกปะนั่นแหละมาชัวร์ผมทุกคนฮะกดเข้าร้านค้าเลยครับผมจาก 1,499 เพชรผมลดเหลือแค่164 เพชรนะครับผมทุกคนครับคุ้มโอเคก็วิธีเล่นกิจกรรมมันก็ง่ายๆผมนะเราต้องซื้อของก่อนผมให้ครบ200เพชรนะผมเพื่อปลดล็อกชุดเซ็ตไซตามะของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนก็อาจจะซื้อเป็นพวกตั๋วสุ่มก็ได้นะผมถ้าเกิดน้องๆอยากเอาไปสุ่มของนะครับผมพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ว่าน้องสามารถเอาเข้าไปสุ่มได้ในตู้ EVO แล้วก็ในตู้ไอรอยัลนั่นเองนะครับแต่พี่ต้นกล้าเนี่ยสุ่มมาครบหมดแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็เอาไปซื้ออย่างอื่นที่ว่าเราได้ใช้ในอนาคตดีกว่านะครับผมพี่ก้าจะซื้อเป็นอย่างนี้อ่ะ30เพชรนะครับผมนะซื้ออะไรอีกอ่ะหาแป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคนส่วนตัวพี่ต้นกล้าก็ไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันครับซื้อเป็นตั๋วเก็บไว้ละกันผมทุกคนครับ ซื้อเป็นตั๋วให้มันครบตัวนี้มันกี่เพชรละ 190 เพชรเลยครับผมนะซื้ออีกครับให้มันครบ200เพชรเพื่อปลดล็อกเซตของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนเพราะว่าของเนี่ยมันจะลดราคาค่อนข้างจะถูกมากใครที่ว่าแบบไม่มีอะไรอยู่ผมก็แนะนำให้เข้ามาซื้อในนี้ก่อนนะครับซื้อเป็นการ์ดดีกว่านะครับผมนะไม่รู้ซื้ออะไรดีซื้อการ์ดไป2ใบแล้วกันอ๋อมันได้แค่ใบเดียวนะครับผมนะการ์ดนะครับซื้ออันนี้ไป2กล่องแล้วกันผมนะเป็น12เพชรครับเรียบร้อยผมเปิดไปเลยฮะเราไม่ได้อะไรหรอก เนี่ยพวกนะเห็นไหมมันก็จะปลดล็อกให้เราแหละผมในส่วนของเซตไซตามะของเรานะผมซึ่งก็เอาตรงอ่ะเราเสียแค่เพชรเองตอนแรกก็เราเสียแค่200เพชรนะผมในการสุ่มนะฮะในการซื้อของจากนั้นก็เสียแค่164เพชรเพื่อรับเซตไซตามะของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนครับง่ายๆเลยเนี่ยพี่กากดรับได้เลยซื้อได้เลย164ปั๊บนี่มาเลยฮะผมทุกคนครับโอ้ยเสียงอย่างดังอ่ะโอ้ย ให้ตายถึงโรบินอะไรมันจะเท่ขนาดนี้ผมทุกคนครับตอนนี้พี่ก้าได้ชุดมาแล้วนะครับผมนะยังไม่เปิดใช้งานก่อนนะครับผมทุกคนก็สรุปเพชรก่อนนะผมเราเสียเพชรทั้งหมดนะผม364เพชรนะครับผมซึ่งเราได้ของมาหลายชิ้นนะก็คือ200เพชรแรกเราเลือกของที่เราต้องการนะครับผมนะน้องๆสามารถกดสลับได้ผมเพื่อไปอีกเซตหนึ่งนะครับนี่มันจะกลับมาอีกเซตหนึ่งนะครับผมก็คือเซตวันพันแมนของเราเหมือนกันนั่นแหละผมทุกคนครับก็คือเหมือนเดิมแต่เนี่ยเราใช้เพชรก่อนแค่100เพชรนะครับผมส่วนราคาชุดก็164เพชรเท่ากันนะครับซื้ออะไรก็ได้ผมของมันจะทำการ reset ใหม่อีกรอบนึงนะครับนี่พี่ก้าจะซื้ออย่างนี้มาซื้อนี่มา พี่ก้ากดซื้อได้เลยครับนี่มาแล้วเว้ย ป๊าบโอ้ยหล่อเท่ผมทุกคนปล่อยพลังตุ้มเอ้าไม่มีพลังปล่อยออกมาเหรอไอ้ตายเถอะโรบินนึกว่าจะมีปล่อยพลังออกมาหมดนะมันเป็นเซตอะไรนะเจนอสสูตรนะครับผมทุกคนโอเคพี่ก้าได้ไปแล้วผมครบแล้วผม2เซตตอนนี้ฮะก็ของเราทั้ง2เซตผมมันก็จะเข้ามาอยู่ในคลังของเราเลยนะผมหมดเพชรรวมกิจกรรมนี้พี่ก้าหมดเท่าไหร่628เพชรนะครับผมเอาแบบประหยัดเป๊ะๆเลยนะผมนะก็ประมาณ600กว่าเพชรผมคิดว่าเติมมาสัก 1,000 เพชรยังไงก็มีทอนยังไงก็มีเหลือนะครับผมนี่2เซตเป็นไง เดี๋ยวพี่ก้าจะรีวิวเซตสีเหลืองให้ทุกคนดูนะผมในวันนี้นะฮะนี่เลยเซตนี้ครับโอ้ยเสียงอย่างดังอ่ะ โอ้จะแตกอ่ะกดเปิดใช้งานเลยครับผมทุกคนครับ มาแล้วเฮ้ยมันเป็นเซตเลยเหรอผมทุกคนนี่ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมาเป็นเซตนะผมมันจะอยู่ในส่วนของชุดนะครับผมมันไม่ได้เป็นชิ้นแยกนะครับผมนะเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะเข้าใจมันเป็นชิ้นแยกนะครับผมนะไม่ใช่นะครับและในส่วนของเซตเจนอสล่ะครับ เจนอสเนี่ยคือจะมาเป็นชิ้นแยกผมน้องๆก็จะเห็นอยู่ว่ามันจะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับผมทุกคนชุดนี้ผมก็สามารถซ่อนได้ทั้งหมวกทั้งเกราะแล้วก็สามารถซ่อนกระเป๋าได้ผมนะเราสามารถเลือกติ๊กได้เลยนะผมนี่เพื่อมันซ่อนกระเป๋าให้เรานะครับผมนะก็น่าจะเป็นเซตแบบเซตแรกมั้งที่รู้สึกว่ามันจะมีให้ซ่อนกระเป๋าเซตอื่นเนี่ยมันจะไม่มีให้เรากดเห็นปะแต่เซตนี้คือเป็นเซตเดียวผมที่ว่ามีให้เรากดซ่อนกระเป๋าได้นะครับผมทุกคนครับดังนั้นก็จะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าหล่อเท่หล่อเท่นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ก้าจะพาไปดูแรงให้ทุกคนดูกันนะครับผมนะกับลูกซองวันพันแมนของเขาด้วยนะครับผมแบบโชว์โหดอ่ะผมทุกคน เอาละครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วเฮ้ยไอ้ไงมีมองอันแน่เหลียวมองแอบมองผมอยู่ชัวร์ผมมันหล่อเท่ดิโอ้โหแค่ทรงผมผมก็กินขาดนะฮะอันนี้ไม่ได้เพิ่งหนีบวชนะครับผมพอดีเพิ่งออกจากคุกมาผมข้อหาเตะหมาตาย2ตัวฮะ เศร้า อ่ะทุกคนผมเราไปดูในเกมดีกว่าชุดใหม่ของเรามันจะหล่อเท่หล่อเฟี้ยวขนาดไหนนะครับผมทุกคนครับ เอาแล้วครับผมเรากระโดดลงมาเลยครับผมนี่เห็นไหมมันจะซ่อนกระเป๋าให้เรานะผมซึ่งก็จะเป็นแค่ชุดเปล่าๆที่น้องจะเห็นเลยนะครับผมข้างหลังเขาเรียกว่าอะไรสบายปะสบายผ้าคลุมผ้าคลุมสบายสบายเลยนะเราเนี่ยเรียกว่าผ้าคลุมดีกว่าผมก็จะมีการปิว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก็พันคอตายหรอกเอาเลยฮะถึงพื้นแล้ววิ่งกล้าวิ่งเร็วโอ้เสียดายแล้วน่าจะบินได้นะผม เริ่มปัญญาอ่อนแล้วนี่ก็ตี 3อยู่นะสมองไม่น่าวิ่งขนาดนี้สงสัยดีนะผมทุกคนครับ โอ้ข้างหลังของโคตรเกลือได้มามีอะไรบ้างนี่ไงผมนะสโคป2กับกระสุนปืน <laughs> เฮ้ยด้านขวามีคนรถมาโหถ้าเรามีปืนนี่เขาตายไปแล้วนะครับผมทุกคนครับบอกไว้เลยขับอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผมจะแนะนำเทคนิคให้นะผมถ้าเกิดว่ามีคนมาด้านขวามือนะผมแน่นอนว่าถ้าเกิดเขาฟาร์มที่บ้าน L เสร็จนะครับเขาจะต้องวิ่งเข้าในส่วนของด้านหน้าเราผมก็คือในส่วนของนี่เลย ตรงที่ว่ามันจะเป็นโกดังหรือว่าเรียกอู่เรือเองครับเราดีดไปดักตรงอู่เรือดีกว่านะครับผมนะตรงโกดังนะครับโกดังแรกนะครับถ้ามีปืน AR นะ นี่ดีดไปเลยฮะเพราะว่ายังไงเขาน่าจะวิ่งเข้ามาผมทุกคน อยู่ใต้เราครับ น่าเห็นไหมเขาอยู่ใต้เราครับ เขาดักอยู่เห็นไหม แค่นี้ฮะ นี่คือเป็นเทคนิคการเข้าชาร์จนะครับผมทุกคน เดี๋ยวหาลูกซองวันพันแมนผมก่อนฮะกระโดดลงไปตรุ่มปั๊มโดนกับดักระเบิดตายนี่ฮาเลยนะฮะ โอเคนี้คนเหลือ30คนนะครับผมนะก็ชุดเมื่ออยู่ในเกมถามว่าเป็นยังไงบ้างเหรอสบายค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมสบายของมันไม่ใช่สบายผ้าคลุมยาวนิดนึงแต่มันก็ไม่เกะกะสายตาเท่าไหร่นะครับผมทุกคนครับถือว่าโอเคอยู่นะครับผมชอบในเซตของมันที่ค่อนข้างจะสวยงามนี่แหละฮะ โอ้โหพอหาลูกซองจะมาเล่นหาไม่เจอผมทุกคนครับให้ตายเถอะครับ เจอลูกซองนะครับผมทุกคนครับนี่ทิ้งกระสุนปืนก่อนนะครับผมจัดไปหลอมๆยาวๆงานนี้มึงเอ้ยโดนแน่โดนแน่พวกเองทั้งหลาย นะครับตอนนี้ของเราฟูลแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปไล่คิวให้ทุกคนดูผมกับลูกซองของเราแล้วก็เซตของเรานะผมไซตามะนั่นเองนะครับผมทุกคนครับชงเวบมีใครบอกมา ค่อนข้างจะเงียบเลยครับผมนะก็เราเดินเข้าไปในเมืองดีกว่านะครับผมทุกนะเฮ้ยด้านหน้ามีคนนะผมนะเห็นไหมตรงไอ้วอลฮะ ตรงไอ้วอลตรงไอ้วอลครับผมตรงไอ้วอลครับตรงไอ้วอลครับ ตรงไอ้วอลผมนะเอาแล้วไอ้น้องตรงไอ้ดรอปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาเป้าวะแล้วพี่เป็นไรน้อง จ่อยวอลจ่อยวอลฮะจ่อยวอลครับ เอาเป้าวัดเป้าสักพักหลังเราเข้านีฮาเลยนะครับผมทุกคนครับ อ้าวอ้าวเหมือนจะลังเลเหมือนจะลังเลฮะเรายิงรถก็ทิ้งเลยครับอุ้ยมีคนมาครับผม เอาแล้วไอ้ตัวนี้มาต่อฮะ ยิงรถทิ้งก่อน อุ้ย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 วีเอสโอ้เอาอีกแล้ววีเอสตลอดเลยตูเนี่ยไซตามะแบบผมก็กลัว วีเอสเหมือนกันนะครับผม เฮ้ยป้อมมีคนผมนะ อยู่บนป้อมฮะ เอาแล้วไอ้น้อง เอาระเบิดไปกินไอ้น้องเอาระเบิดไป จังหวะนี้ระเบิดตุ้มเฮ้ยไม่โดน โคตรดวงดีอ่ะ เรียบร้อยอันเนี้ยไม่รอดหมดเต็มเต็มมุมเต็มหมับเข้าให้นะครับผมทุกคนครับ วงสวยนะครับผมแล้วเขาอยู่บนป้อมหนึ่งคนเหมือนเดิมครับซึ่งวงเป็นของเราผมยังไงก็ต้องลงมาหาเราครับทีนี้เนี่ยเราก็แค่รอครับผมนะ ข้างหลังเป็นคนมา เรียบร้อยโอ้ยอักนี่มันโหดจริงๆผมรู้นะเฮ้ยลูกซองต้องใช้งานบ้างเลยวะมาดิ ลูกซองไซตามะผมรออยู่ไอ้น้อง ผมตั้งไว้ด้านหลังเพื่อรอดักไอ้ตัวนี้ครับจะได้ไม่โดนยิงหลังครับวิ่งเลยฮะวิ่งเลยครับนี่ฮะตัวนี้ฮะ เรียบร้อยผมนะไม่รอดนะครับผมเหมือนเขาจะไม่มีไอ้วอลนะครับผมนะเปิดโคโน่วิ่งมานะครับเฮ้ยมีคนดูตั้ง9คนนะขอแอคหน่อยอีกรอบแล้วกันโชว์ชุดกับโชว์ skin ปืนหน่อยอ่ะเปิดมันหล่อเท่เกินนะครับน้องๆตั้ง9คนครับสักพักหัวแตก sniper ซุ่มยิงฮะเฮ้ยมีคนมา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 ไอ้น้องไอ้น้องมาดิวะ เฮ้ยมีคนมา มีคนมาตรงปั๊มมันได้ยินเสียง ตุ้มตุ้มโดนสักลูกดิวะ ไม่โดนใครเลยให้ตายเถอะผมทุกคนครับ นั่นนั่นนั่นนะตัวผู้หญิงนะ อันแน่จะปีนขึ้นมายิงพี่เหรอจ๊ะน้องจ๋านี่มาดิ นี่เอาไปดีผมมาดิครับมันมีรายการนะนี่อ่ะ เอ้ยเอ้ยนั่งอยู่เอ้ยนั่งอยู่เอ้ยตายไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มาดิโดนไปลูกซองไซตามะพี่อ่ะอย่ามาเฟี้ยวทีหลังอ่ะ แล้วเขาอยู่ด้านบนเขาอยู่ด้านบนผมเขากำลังวิ่งมาครับผมทุกคนครับ เขากำลังวิ่งลงมาครับเขากำลังวิ่งลงมาผมรอฮะ ปังปังนะครับผมนะเอาเลยฮะผมปังอุ้ยวิ่งเร็ววะปังเฮ้ยไอ้นี่รายการดังนะ อันแน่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 ไอ้น้อง ปังปังปังอันแน่น้องนี่รายการดังนะเองนี่มันไม่ธรรมดาน้อง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ขังขังไม่มีทางออกไม่มีทางออก ปังปังอุ้ยอุ้ยผมนะรอดอีกแล้วหรือวะ โอ้ย อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่สู้กันดูเดือดดูเดือดพลังไซตามะพลังไซตามะเองจะมาสู้พี่ได้ไงฮะอ่ะ ให้ตายเถอะแต่เองนี่มันถึกมากเลยนะไอ้น้องโดนไปโคตรเยอะเนี่ยนี่มันต้องนี่ปักธงใส่ศพ ฮะให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครไอ้น้องเอ้ยฮ่าฮ่าแม่งทำไมกูมันหล่อเท่อย่างว่าทรงผมเนี่ย โอเค 4,305 แต้มแล้วผมตอนนี้ครับผมก็เราได้มา7 kill 1,858 damage นะครับผมทุกคนอ่ะปิก้าก็เล่นกิจกรรมให้น้องๆจบลงไปแล้วนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ว่าอยากจะสุ่มของหรือว่าอยากจะหาชุดนี้เซตนี้ผมมันมี2เซตนะผมให้เราเข้ามาสุ่มนะผมอยู่ในร้านค้าความมืดลดราคาสูงสุด 90% นะครับผมน้องๆสามารถเข้ามาแบบว่าวัดดวงตัวเองได้ก่อนนะผมแล้วก็ไปซื้อได้นะครับผมหมดเพชรรวมๆแบบว่ายอดแบบสุทธิเลยนะก็คือ628เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคนครับโอเคใครชอบคลิปเพียงใกล้อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะฮะต้นกล้า stream ต่อไปดูคลิปกันได้ผมว่าไปดู stream มันได้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ